หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผม thaimario ครับ คลิปนี้ผมก็มาเล่นไฟฉายครับผมเอาไฟฉายม่วงมานะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมก็ โอเค ได้ด่านบ้านไมเคิลนะโอเค เดี๋ยวผมหาเครื่องปั่นไฟก่อน เฮ้ยผมจำได้บ้านนี้ก็มีเครื่องปั่นไฟนี่ใช่ปะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน เครื่องนี้อ๋อนี่ไง ก็ว่าอยู่ <laughs> โอเคเพื่อนก็มาปั่นกับเรานะทุกคน เกมนี้มันภาพสวยจริงๆนะผมบอกเลย <laughs> โอเค อุ้ย มันจะเจอโอนี้นะทุกคน โอเคผมซ่อนกัน คือตอนนี้ผมยังวิ่งไม่ได้นะถ้าวิ่งมันจะใช้สปินนะทุกคน <laughs> โดนเจอแล้วครับผม วิ่งครับผมไปแล้ว ไปแล้ว โอเคครับผมฉีกมาก่อนนะ น่าจะพังเครื่องนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับไปซ้ำเครื่องเดิมนะโอเค เดี๋ยวผมซ่อนในแถวนี้ <laughs> เหมือนจะไปแล้วนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็วิ่งได้แล้วนะผมใช้สปรินต์ไปแล้ว โอเคซ้ำเครื่องเดิมเลย คือเขาไม่ไล่ผมนะผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไฟฉายหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนนะ อ๋อไปไหนแล้ว <laughs> โอเค โอเค เพื่อนมาช่วยแล้ว ผมมีบอลโล่นะทุกคน เดี๋ยวผมซ่อนก่อน <laughs> ผมจำได้บ้านไมเคิลมีเครื่องปั่นไฟอยู่นะเครื่องนึง เพื่อนปั่นไปยัง อ๋อเพื่อนปั่นไปแล้วครับผม ตอนนี้ผมต้องไปหาเครื่องใหม่ละ โอเค เดี๋ยวผมจะไปปั่นใต้ดินนะทุกคน โอเค เดี๋ยว ผมหาเครื่องปั่นไฟอยู่ใต้ดินก่อน โอเค อยู่ในห้องนี้นะ เดี๋ยวผม ต้องปั่นไฟ ถ้าไม่ปั่นเดี๋ยวจะไม่ได้ออกนะ <laughs> เอา โอเคโอ้เพื่อนปั่นไฟดุเหมือนกันนะเนี่ย ทีมเรา อาจจะลงมาหาเรานะ แต่ผม standby รอ sprint เลย <laughs> ไม่มาเหรอ โอเค เดี๋ยวผมให้เพื่อนช่วยดีกว่านะ เดี๋ยวผมปั่นไฟดีกว่า โหเพื่อนเฟดท้ายแล้วนะ ไปส่องไฟฉายทันไหมเนี่ย เอาโดนโมลี่ <laughs> โอ้โหจะไปส่องไฟฉายโดนโมลี่เฉยเลย เอ้ยผมลืมไปเขาเอาโมลี่มาด้วยแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ลืมดู offering นะ เอาตายเลย <laughs> เวรกรรมเข้าโมลี่แดงมาไหมเนี่ย โอ้โห โมลี่ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปหาเครื่องปั่นไฟแถวโซนนู้นนะน่าจะยังไม่ปั่นนะผม หรือเปล่า เอาเครื่องนี้ปั่นไปแล้ว โอเคเพื่อนจุกอยู่เดี๋ยวผมรีบวิ่งหาเครื่องปั่นไฟดีกว่านะ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมเพลงมันดังเนี่ย เอาชิด <laughs> โอ้วิ่งมาเจอเฉยเลย อ้าว แสบ อ๋อ <laughs> เพื่อนไม่ได้อยู่แถวนี้เลย โอเคพังเครื่องอยู่ครับผมเดี๋ยวผมวิ่งฉีกมาละ เหมือนเพื่อนอาจจะแอบอยู่นะเดี๋ยวผมวิ่งฉีกให้เพื่อนปั่นดีกว่านะทุกคน ไม้นี้ใช้ยัง เอาใช้ไปแล้ว <laughs> เอา แสบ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  <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมหลบกันนะ วิ่ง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  น่าจะวนไม่ได้นะครับผมไปเลยครับผม แสบครับผมแสบ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมชาร์จสปรินต์ก่อนนะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมเก็บสปรินต์ก่อน โอเคมาละ <laughs> ไปแล้ว โอเคเพื่อนปั่นเสร็จพอดีเลยสวยเพื่อน เอาโดน แสบครับผมแสบ <laughs> อ๋อเหวอ <laughs> โอ้ โหได้ทั้งวันเลยเนี่ยถ้าเขาเปิดอันตีอะ ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น ไอ้หนุ่ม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  มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ปีไปเลยครับผม <laughs> เฮ้ยประตูอยู่ไหนเพื่อน เอาอติหมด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 ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว เพื่อนช่วยกูด้วย ประตู ประตู เออ โอเคผมรอดเกมนี้ มาผมมาดูเพื่อนมากนะเพื่อนทำอะไรกันอยู่แล้วตอนนี้ โอ้โหเพื่อนแม่งโคตรชิวอะ มาถอนเสาเล่นเฉยเลยนะ ยังดีครับผมเพื่อนมาเปิดประตู2บานเลยนะ โอ้นี่ถ้าเพื่อนเปิดบานเดียวนี่คือผมจบไปแล้ว เมื่อกี้ โอเคน่าจะรอด3นะทุกคนโดนโมลิ1นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมไฟฉายแรงหรือเปล่าครับผมโอ้โหส่องตาแตกไป กี่ทีอะ3ทีป่ะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะโอ้โหแต่ไฟฉายม่วงนี่มันสุดยอดพลังจริงๆนะโอเคส่วนใครชอบคลิปนี้ครับผมก็บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับผมใครที่ อยากจะเล่นกับผมนะแบบมา ดูคลิปผมมันผ่านนะเห็นชื่อผมก็สามารถแอดเพื่อนมาเล่นกันได้ครับผมเดี๋ยวผมว่างๆผมเห็นใครออนเดี๋ยวผมอาจจะชวนไปเล่นนะก็ส่วนใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะ ก็ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรครับผมก็ไฟฉายก็แรงดีครับผมก็ไปละบาย